สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มีคำสั่งไม่ให้จม เสธ ทรแจงปม กองทัพมีคำสั่งไม่ให้จม เหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง เร่งสำรวจ หวั่นมีคนติดในซากเรือ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกห้า ที่รัฐสภา คณะกรรมาธิการ กมธ.การทหาร สภาผู้แทนราษฎร มีการประชุมเพื่อพิจารณากรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปาง วันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา เป็นเหตุให้มีกำลังพลเสียชีวิต บาดเจ็บ และสูญหาย ซึ่งในส่วนของกองทัพเรือ มีพลเรือเอก ชลทิศ นาวานุเคราะห์ เสนาธิการทหารเรือ เป็นตัวแทนเข้าชี้แจงต่อคณะกมธ.ทั้งนี้ภายหลังการประชุม พลเรือเอกชลทิศให้สัมภาษณ์ว่า ประเด็นแรกเรื่องของกำลังพลที่อาจติดอยู่ในเรือที่อับปาง จากการตรวจสอบก่อนเรือจะอับปางลง กำลังพลทั้งหมดได้ขึ้นมาอยู่ในบริเวณที่ไม่จมน้ำแล้ว แต่เมื่อเรืออับปางไปแล้ว อาจมีพลังดูดของน้ำ โดยขณะนี้หมู่เรือที่เข้าไปสำรวจและกู้เรือได้ไปถึงพื้นที่แล้ว เป็นเรือลากทำลายทุ่นระเบิด และได้ส่งยานลงไปสำรวจความเสียหาย และวิธีเก็บกู้เรือขึ้นมา ซึ่งในการสำรวจครั้งนี้จะเป็นการค้นหากำลังพลที่อาจถูกพลังน้ำดูดลงไปด้วย นอกจากนี้กองทัพเรือยังดำเนินการลาดตระเวนค้นหากำลังพลจำนวน ยี่สิบสาม นาย ที่ยังประสบเหตุอยู่ในทะเล ซึ่งในส่วนนี้ได้มีการปฏิบัติงานร่วมกับกองทัพอากาศที่ได้สนับสนุนอากาศยาน รวมถึงยังมีการปฏิบัติงานร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตร.กรมเจ้าท่า และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล สรชล ทุกนาทีมีค่ากำลังพลที่อยู่ในน้ำ เปรียบเสมือนครอบครัว เราคิดถึงเพื่อนร่วมงาน พี่น้อง ฉะนั้นจะดำเนินการเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งในเรื่องของเรืออากาศยาน อากาศยานไร้คนขับ และความร่วมมือของทุกหน่วยงาน พลเรือเอกชลทิศระบุ พลเรือเอกชลทิศกล่าวด้วยว่า สำหรับการแบ่งพื้นที่สำรวจจากจุดที่เรืออับปาง ได้มีการแบ่งคร่าวๆ กว้างยาวประมาณ ยี่สิบ ไมล์ทะเล ซึ่งปัจจุบันมีทิศทางน้ำไหลมาทิศใต้ และทิศทางลมไหลเข้าแผ่นดิน แบ่งพื้นที่เป็นหน่วยย่อยออกมา สิบห้า หน่วย และใช้อากาศยานเป็นเครื่องมือหลักในการลาดตระเวน เพื่อให้เกิดความรวดเร็ว และใช้เรือเข้าไปตรวจสอบ ซึ่งขณะนี้พบสิ่งของที่มาจากเรือหลวงสุโขทัย และซากเรืออื่นๆ เป็นการพิสูจน์ว่าการดำเนินการค้นหามีทิศทางถูกต้อง ซึ่งจะดำเนินการต่อไป เมื่อถามว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือไม่ เสนาธิการทหารเรือกล่าวว่ามีการดำเนินการอยู่ ซึ่งเรื่องสำคัญที่จะต้องทำให้ความจริงปรากฏคือ สาเหตุของเรือหลวงสุโขทัยอับปาง เพราะตั้งแต่ตนรับราชการมา สามสิบห้าถึงสามสิบหก ปี ไม่เคยพบเจอเหตุในลักษณะนี้ กองทัพเรือจึงอยากหาสาเหตุเพื่อดำเนินการแก้ไข ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีก ซึ่งย้ำว่ากองทัพเรือเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อถามว่าเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางในครั้งนี้ มีคำสั่งว่านายสั่งไม่ให้เรือจมใช่หรือไม่ เสนาธิการทหารเรือยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ในขั้นนี้จะเสนอข้อเท็จจริงเท่านั้น ความเห็นหรือข้อคิดเห็นต่างๆ ตนไม่ขอพูดถึง มีความเห็นเป็นจำนวนมาก มีเขาเล่าว่ามีคนนี้คิดว่ามีคนนั้นเห็นว่า แต่ต้องดำเนินการสอบสวนและหาข้อเท็จจริง เสนาธิการทหารเรือระบุ ขณะที่นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลในฐานะโฆษกกมธ.แถลงผลการเข้าชี้แจงของเสนาธิการทหารเรือและคณะว่าทางกมธ.ได้ขอข้อมูลบันทึกการซ่อมบำรุงย้อนหลังของเรือหลวงสุโขทัย การใช้งบประมาณในการซ่อมแซมบันทึกข้อมูลการประสานงานระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้การเรือหลวงสุโขทัยในวันที่ สิบแปด ธันวาคม จนถึงเวลาเรืออับปางว่ามีการพูดคุยกันระหว่างผบทร.กับผู้การเรือหลวงสุโขทัยในช่วงระยะเวลา เจ็ด ชั่วโมงก่อนหน้านั้นอย่างไร รวมถึงขอข้อมูลอุทกศาสตร์กองทัพเรือว่าขณะนั้นคลื่นมีความสูงเท่าไหร่ ความเร็วลมเป็นอย่างไร มีการเตือนภัยก่อนออกเรือหรือไม่ และบันทึกจำนวนชูชีพย้อนหลัง เจ็ด วัน ว่ามีเพียงพอต่อกำลังพลหรือไม่ อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเรือพังจากจุดใดต้องกู้เรือให้ได้ก่อน จึงจะสามารถทราบสาเหตุได้แน่ชัด โดยเสนาธิการทหารเรือได้ชี้แจงต่อกมธ.ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเหตุสุดวิสัย เนื่องจากภัยธรรมชาติมีคลื่นสูง สี่ถึงห้า เมตร โดยมีการประคับประคองเรือให้ถึงที่สุดแล้วนายมงคลกิจกล่าวด้วยว่านอกจากนี้กองทัพเรือยังได้ชี้แจงถึงการเข้าให้การช่วยเหลือของเรือหลวงกาญบุรีและเรืออื่นๆที่ไม่สามารถให้การช่วยเหลือได้เพราะคลื่นสูงมาก อีกทั้งผู้การเรือหลวงสุโขทัยแจ้งว่าเรือที่เอียงอยู่ระหว่าง หกสิบถึงแปดสิบ องศา การอยู่บนเรือจะปลอดภัยกว่าอยู่บนผิวน้ำ ส่วนเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่สามารถบินต่ำได้เพราะกระแสลมแรง ทั้งนี้จากการประเมินเบื้องต้น ผบทร.ผู้การเรือหลวงสุโขทัยมีความเป็นห่วงตัวเรือมากพอสมควร เพราะในกองทัพเรือมีคำสั่งว่าเรือจมไม่ได้ เนื่องจากเป็นเรือหลักของกองทัพ ทำให้กำลังพลและผู้การเรือหลวงสุโขทัยตัดสินใจที่จะปกป้องเรือจนลืมคิดถึงชีวิตตัวเอง ผู้สื่อข่าวถามว่าจะสามารถกู้เรือหลวงสุโขทัยขึ้นมาได้หรือไม่ นายมงคลกิจระบุว่ากู้เรือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องอาศัยซื้อของเอกชนด้วย เนื่องจากต้องใช้เรือขนาดใหญ่และใช้เครนในการยก ส่วนโอกาสที่กำลังพลที่สูญหายจะมีชีวิตอยู่รอด ยอมรับว่ามีโอกาสน้อย เนื่องจากผ่านมาหลายวันแล้ว แม้จะมีเสื้อชูชีพ แต่การทำงานของชูชีพอาจจะมีประสิทธิภาพต่ำลง รวมถึงอุณหภูมิในน้ำทะเลมีความหนาวเย็น และยังมีเรื่องสัตว์ใหญ่ในทะเล แต่ก็ยังภาวนาให้พบผู้รอดชีวิต ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ